จนกว่าจะมีไทม์ไลน์บางอย่างออกมาว่าเศรษฐกิจชะลอตัวเศรษฐกิจถดถอยนั่นหมายความว่าสิ่งนี้มันจะเกิดที่หลังหลังจากที่เฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทองคำจะขึ้นตอนนั้นแหละนะครับกับอีกแบบนึงกิจกรรมยังคงแข็งแรงแข็งแรงเฟดปรับเท่าไหร่ก็ยังแข็งแรงอยู่นั่นน่ะแสดงว่าเงินเฟ้อไม่ลงแล้วไงฮะเงินเฟ้อตันแล้ว ทองคำจะขึ้นอีกแหละครับตอนนั้นแหละกับประเด็นที่สามมีความกลัวความกังวลกับสงครามหรือความไม่ลงรอยกันระหว่างจีนอเมริการัสเซียตอนนี้รัสเซียก็มีข่าวอีกนะครับว่าจะรวมแคว้นอะไรของเบลารุสมั้งผมไม่แน่ใจนะตรงนั้นอีกนะครับเรื่องและก็เรื่องนิวเคลียร์อีกที่ยังตกลงกันไม่ได้ นะพวกนั้นนะแต่แค่นี้เป็นเรื่องธรรมดาครับตราบใดที่ยังไม่มีโป้งยิงตุ้มตามเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรครับนะก็มีก็มีปัจจัยอยู่แค่นี้ครับง่ายๆว่าถ้ามีความกลัวเกิดขึ้นเนี่ยทองคำพร้อมบินอยู่แล้วฉะนั้นฉะนั้นครับเหมือนกันครับถ้ามีความกลัวนะฮะดอลลาร์ก็มีโอกาสบินพร้อมทองเช่นกัน อ่านะครับดอลลาร์ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับพี่พี่ trader ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Morning Talking นะครับประจำวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสามนะครับสวัสดีพี่พี่ trader ทุกๆช่องทางนะครับ Facebook แล้วก็ YouTube ทั้งพี่ๆที่เข้ามาชมนะครับในช่วง ไลฟ์เลยนะครับแล้วก็พี่ๆที่เข้ามาชมในช่วงคลิปย้อนหลังก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับ Elitefuns ด้วยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับก็สามารถที่จะติดต่อ นะครับ ไลน์ แอด Elitefuns ได้นะครับก็จะมีน้องแอดมินนะครับในการที่จะตอบคำถามในทุกคำถามนะครับที่พี่ๆ trader นะครับสอบถามไปในช่องทางนี้นะครับจะเป็นช่องทางที่สะดวกที่สุดละนะครับก็เป็นไงบ้างครับในค่ำคืนที่ ที่ผ่านมานะครับราคาก็วิ่งพอสมควร นะครับวิ่งพอสมควรนะข่าวสารต่างๆนะครับ ยังคงเป็น ลักษณะทรงเดิม นะครับยังไงฮะดอลลาร์ทำท่าจะกดดันตลาดอยู่เรื่อยๆอยู่ต่อเนื่องนะครับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลโอ้โหสองปีห้าปีนะครับสิบปียี่สิบปีอ่ะสามสิบปีด้วยเอาทุกปีเลยครับก็คือจ่อเบรก สี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งนั้นเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราดูจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลแล้วเนี่ยน่าห่วงนะครับเป็นกังวลเหมือนกันนะครับว่า ดอลลาร์เนี่ยจะเบรกต้าน นะครับถ้าดอลลาร์เบรกต้านเนี่ยก็จะกดดัน product อื่นต่อนะครับที่ผูกกับ ยู เอส ดี นะครับซึ่งเป็นไปได้นะครับถ้าเราดูจากผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็อยู่ดีๆนี่อย่างเช่นทองคำเนี่ยขึ้นมาดีๆนะครับขึ้นมาดีๆนะครับข่าวออกตอนประมาณสามทุ่มสี่สิบห้านะครับกดลงเลยเหมือนเดิม นะครับลง แทบจะที่เดิมเลยอะนะฮะอยู่ในโซนราคาโค้ชของเมื่อวานซืนเลยนะครับปัจจัยข่าวก็เป็นอีกส่วนหนึ่งข่าวออกมา สนับสนุนดอลลาร์อีกนะครับโอ้โหนะครับคือตอนนี้เนี่ยมองทางไหนมองมุมไหนเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ทุกๆพื้นที่ของข่าวสารเนี่ยค่อนข้างที่จะหนุนดอลลาร์ทั้งนั้นเลยนะครับ ภาพรวมของทุกๆ product เนี่ยเป็นอารมณ์ของการเฝ้ารอคอยระวังนะซื้อขายอย่างระมัดระวังนะครับซื้ออย่างระวังขายอย่างระมัดระวัง ในสภาวะที่ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ว่าสรุปแล้วเนี่ยจะยังไงนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราดูจากข่าวสารในทุกๆคืนทุกๆวันนะครับซึ่งถ้าเรานั่งอ่านดูแล้วเนี่ยเป็นทรงเดิมหมดเลยครับถ้าเป็นอย่างนี้เรื่องเดิมฮะหนุนขึ้นดอกเบี้ยยาวนานกว่าคาดถ้าตลาดเริ่มฟื้นตัวอาจจะมีข่าวว่าผ่อนคลายอาจจะขึ้นไม่นานกว่าคาด อะไรประมาณนี้ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูณปัจจุบันเนี่ยแสดงว่าอะไรครับ ข่าว ตั้งแต่ก่อน Non Farm รวมถึง Non Farm ทุกๆตั้งแต่นั้นมายาวจนถึงเมื่อวานเนี่ย ยังคงสนับสนุน ดอลลาร์อยู่เสมอโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาข้างในกันสักหน่อยดีกว่าว่าในค่ำคืนของของของเมื่อวานเนี้ยนะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างนะ ตลาดหุ้นก่อนครับโอ้โหนะฮะสีสันสวยงามไหมครับตลาดหุ้น ถ้าเกิดผมเป็นตาบอดสีเนี่ยคงคงคงมองเป็นสีเขียวหมดเลยนะแต่ว่าเผอิญไม่ได้ตาบอดสีนะฮะ <laughs> โอ้โห แดงแดงแสบตามากเลยนะแน่นอนว่าโอ้โหดูดาวโจนส์ครับโหดมากนะครับเกือบเจ็ดร้อยจุดนะเนื่องจากนักลงทุนนะครับกังวลว่าข้อมูลที่บ่งชี้ถึงความแข็งแกร่งของกิจกรรมทางธุรกิจในสหรัฐและผลักดันให้ธนาคารกลางเฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเวลานานขึ้นเพื่อสกัดเงินเฟ้อนอกจากนี้นะครับตลาดยังถูกกดดันจากผลประกอบการที่อ่อนแอของบริษัทค้าปลีกและอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลที่พุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบสามเดือนเลยดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดห้าเก้า ร่วงลง หกเก้าเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ หรือลบ สองจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสามสี่ ลดลง แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า หรือลบ สองเปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ครับ เก้าสิบสองจุดสามศูนย์ ดิ่งลง สองร้อยเก้าสิบสี่จุดเก้าเจ็ด หรือลบ สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นยุโรปครับปิดลบเช่นกันหลังจากการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง ได้กระตุ้นการคาดการณ์ที่ว่าอัตราดอกเบี้ยจะปรับตัวขึ้นต่อไปเหมือนกันดัชนีสต็อกหกร้อยปิดที่ สี่ร้อยหกสิบสามจุดเจ็ดเจ็ด ลดลง ศูนย์จุดแปดเจ็ด จุดหรือ ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นลอนดอนปิดลบเช่นกันนะครับโดยถูกกดดัน จากหุ้นกลุ่มเหมืองแร่และกลุ่มสร้างบ้านขณะที่การปรับตัวขึ้นของกิจกรรมทาง ธุรกิจภายในประเทศทำให้เกิดความวิตกกังวลว่าธนาคารกลาง บี โอ อี ของสหราชอาณาจักรนะครับอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยตามเฟดต่อไปอีกดัชนี เอฟ ที เอส อี หนึ่งร้อย ตลาดหุ้นลอนดอนปิดที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ลดลง สามสิบหกจุดห้าหก จุดหรือลบ ศูนย์จุด สี่หกเปอร์เซ็นต์ และโดยปรับตัวลงต่ำกว่าระดับ แปดพัน จุดหลังจากปรับตัวทะลุระดับดังกล่าวในช่วงสามวันที่มาเหมือนกลับมาที่เดิมนะครับแน่นอนว่าสรุปเลยว่าตลาดหุ้นเนี่ยโอ้โหมีความกลัวมีความกังวลแหละนะเพราะว่าเศรษฐกิจตัวเลขทางเศรษฐกิจในทุกตัวเนี่ยมันดีหมดเลยนะครับมันสนับสนุนทางดอลลาร์หมดเลยสนับสนุนยังไงฮะก็จะขึ้นดอกเบี้ยต่อไงเพื่อจะทำให้ธุรกรรมทางเศรษฐกิจทางธุรกิจเนี่ยมันชะลอตัวลงทำให้นะครับเกิดความกังวลเลยนะขายดีกว่านะ break high อยู่ดีๆนะโดยเฉพาะสหราชอาณาจักรเนี่ยขายดีกว่า เลือกที่จะไปถืออะไรครับพันธบัตรดีกว่าผลตอบแทนพันธบัตรถึงพุ่งแตะสูงสุดในรอบสามเดือนนะครับ คือจ่อคือผมพูดถึงเนี่ยจะพูดว่าเกิน สี่เปอร์เซ็นต์ ไปแล้วก็ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะครับทำให้ส่งผลต่อความกลัวในตลาดหุ้นอย่างชัดเจน คนที่เลือกที่จะถือพันธบัตรมากกว่านะครับ นะเพราะนั้นนะครับตลาดหุ้นนะเห็นชัดเจนนะครับแดงหมดเลยตลาดมีความกลัวอัตราผลตอบแทนรัฐบาลพันธบัตรรัฐบาลสูงขึ้นนะคนเลือกถือดอลลาร์อ่าชัดเจนนะ ชัดเจนนะครับลองดูต่อนะครับเมื่อตลาดหุ้นเป็นแบบนี้ตลาดหุ้นมีความกลัวเรื่องนี้แล้วเนกิมาเป็นไงครับตลาดเนกิมาเปิดมาลบเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับเนกิปิดร่วงนะครับตลาดญี่ปุ่นเปิดมาที่ระดับ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบห้าจุดเก้าเก้า ลดลง สองศูนย์เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง หรือลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เช้านี้ครับและกดหนักกว่าเดิมอีกตอนนี้ตอนนี้ไป สามร้อยเก้าสิบจุดหกศูนย์ แล้วนั่นหมายความว่ามีความกังวลแหละนะตอนนี้นะต้องดูต่อว่ายุโรปเปิดมาเนี่ยจะหนักไหมแล้วอเมริกาเปิดมาจะซ้ำอีกไหมอ่านะครับซึ่งวันนี้ตัวเลขตารางเศรษฐกิจอะว่างๆนะของอเมริกานะไม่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 มีอะไรนะครับจะมีคีย์ในวันพรุ่งนี้เลย จี ดี พี แล้ววันศุกร์ พี ซี อี อ่านะครับอ๋อมีมีมีคืนนี้นะครับตีสองคุณลุงคืนนี้ครับเป็นตัวอีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็นเหมือนสรุป minute meeting ของครั้งที่แล้วและครั้งหน้าที่จะเกิดขึ้นถ้าคุณลุงแย้มแย้มอะไรออกมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะระมัดระวังประโยคทุกๆประโยคไปแล้วที่ที่เขาจะพูดนะครับโดยเฉพาะคุณลุงพาเวล โอเคลองดูต่อว่าตอนนี้เราเห็นชัดแล้วนะตลาดหุ้นกลัวนะฮะตลาดหุ้นความกังวลนะครับอ่าเพราะนั้นเรามาดูในส่วนของดอลลาร์กันสักหน่อยนะครับดอลลาร์นะตลาดเงินครับดอลลาร์แข็งค่าครับรับคาดการณ์เฟดเดินหน้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็ข่าวเดิมแล้วครับก็เป็น feeling เดิมแบบนี้แหละก็คงจะเจอแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ตลาดมีความกลัวดอลลาร์แข็งนะครับตลาดมีความกังวลดอลลาร์แข็งมีเท่านี้ครับจนกว่าจะมีไทม์ไลน์บางอย่างออกมาว่าเศรษฐกิจชะลอตัวเศรษฐกิจถดถอยนั่นหมายความว่าสิ่งนี้มันจะเกิดที่หลังหลังจากที่เฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทองคำจะขึ้นตอนนั้นแหละนะครับกับอีกแบบนึงกิจกรรมยังคงแข็งแรงแข็งแรงเฟดปรับเท่าไหร่ก็ยังแข็งแรงอยู่นั่นน่ะแสดงว่าเงินเฟ้อไม่ลงแล้วไงฮะเงินเฟ้อตันแล้ว ทองคำจะขึ้นอีกแหละครับตอนนั้นแหละกับประเด็นที่สามมีความกลัวความกังวลกับสงครามหรือความไม่ลงรอยกันระหว่างจีนอเมริการัสเซีย ตอนนี้รัสเซียก็มีข่าวอีกนะครับว่าจะรวมแคว้นอะไรของเบลารุสมั้งผมไม่แน่ใจนะตรงนั้นอีกนะครับเรื่องและก็เรื่องนิวเคลียร์อีกที่ยังตกลงกันไม่ได้ นะพวกนั้นนะแต่แค่นี้เป็นเรื่องธรรมดาครับตราบใดที่ยังไม่มีโป้งยิงตุ้มตามเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรครับนะก็มีก็มีปัจจัยอยู่แค่นี้ครับง่ายๆว่าถ้ามีความกลัวเกิดขึ้นเนี่ยทองคำพร้อมบินอยู่แล้วฉันได้ฉะนั้นครับเหมือนกันครับถ้ามีความกลัวนะฮะดอลลาร์ก็มีโอกาสบินพร้อมทองเช่นกัน อ่านะครับดอลลาร์แข็งค่ารับคาดการเฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยเหมือนเดิมครับเหมือนกันดอลลาร์แข็งค่าครับเทียบกับสกุลเงินหลักนะได้แรงหนุนจากการคาดการณ์ ว่าความแข็งแกร่งของดัชนีกิจกรรมทางธุรกิจในสหรัฐหลายๆตัวเลยเนี่ยจะเป็นปัจจัยสนับสนุนให้ธนาคารกลางเฟดนะครับปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็นเวลานานเพื่อสกัดเงินเฟ้อเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้เงินเฟ้อสูงขึ้นดอลลาร์ยังได้แรงหนุนจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลที่พุ่งแตะในรอบสามเดือนต่างหากดัชนีดอลลาร์นะครับเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แตะที่ หนึ่งศูนย์สี่จุดหนึ่งเจ็ดสองสาม ดอลลาร์แข็งค่าเทียบกับเงินเยนที่ หนึ่งสามสี่จุดเก้าห้า และแข็งค่าเทียบกับฟรังก์สวิสที่ ศูนย์จุดเก้าสองเจ็ดสี่ นอกจากนี้ดอลลาร์ยังแข็งค่าเทียบกับดอลลาร์แคนาดาด้วยที่ระดับ หนึ่งจุดสามห้าสามสาม ยูโรอ่อนค่าเทียบกับดอลลาร์ที่ หนึ่งจุดศูนย์หกสี่เก้า และเงินปอนด์แข็งค่า เมื่อวานนี้เงินปอนด์แข็งค่าเทียบกับดอลลาร์นะครับที่ระดับ หนึ่งจุดสองหนึ่งศูนย์เก้า เอ่อ เอส แอนด์ พี Global นะครับเปิดเผยว่าดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะครับ pmi รวมภาคการผลิตและภาคการบริการเบื้องต้นเดือนกุมภาพันธ์ของสหรัฐเนี่ยพุ่งขึ้นแตะระดับ ห้าสิบจุดสอง ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบ แปด เดือน จากระดับ สี่สิบหกจุดแปด ในเดือนมกราคมโดยดัชนีที่สูงกว่าระดับ ห้าสิบ บ่งชี้ว่าภาคธุรกิจของสหรัฐมีการขยายตัวนั้นคุณมองว่าข้อมูลล่าสุดรวมทั้งข้อมูลที่มีการเปิดเผยในช่วงที่ผ่านมานั้นบ่งชี้ถึงการฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่ง ของเศรษฐกิจสหรัฐและอาจส่งผลให้เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย เป็นเวลานานกว่าที่คาดไว้ ข้อมูลล่าสุดนะครับของ Fed Watch Tool เนี่ยของ ซี เอ็ม อี Group เนี่ยบ่งชี้ว่านักลงทุนคาดว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมมีนาพฤษภาและมิถุนายนครั้งละ ศูนย์จุดสองห้า ซอฟๆสู่ระดับสูงสุดที่ ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ และตรึงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ระดับดังกล่าวและปรับลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า ในเดือนธันวาคมปีนี้นักลงทุนนะครับจับตาการเปิดรายงานประชุมเฟดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ในวันนี้ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ตามเวลาสหรัฐหรือตีสองของคืนพฤหัสรวมทั้งดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคล พี ซี อี เดือนมกราคมในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดโดยดัชนี พี ซี อี เป็นมาตราวัดเงินเฟ้อ ที่สามารถตรวจจับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมราคาของผู้บริโภคและครอบคลุมราคาสินค้าและบริการในวงกว้างมากกว่า ข้อมูลดัชนีราคาผู้บริโภค cpi อ่านะครับชัดเจนนะครับเพราะนั้น มองตรงนี้ดอลลาร์ยังแข็งค่าอยู่นะครับแต่ดอลลาร์นะครับคือมันก็ยังติดตั้งอยู่แหละนะครับมันแข็งค่าจริงเพราะมันแข็งค่าแค่เมื่อวานแค่ ศูนย์จุดสาม เอง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เองนะครับมันมันติดติดอ่ะมันมันก็ไม่ได้แบบยังพุ่งยังไม่พุ่งแรงมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันมีแนวโน้มที่มันจะแข็งค่าอยู่ทุกวันทุกวันเลยแข็งนิดแข็งหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ยังแข็งค่าไม่เยอะ เท่าไหร่นะมันติดต้านอยู่นะครับถ้าหลุดต้านนี้เนี่ยโหอาจจะวุกอาจจะพุ่งแรงพอสมควรนะครับแต่ไม่รู้แหละผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยไปแล้วแหละ เพราะฉะนั้นนี่ เห็นเลยชัดเจนเลยว่าสิ่งที่มันจะทำให้ดอลลาร์แข็งค่าได้ต่อเนื่องและเบรกต้านได้นะครับก็คืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลที่ผมเห็นชัดเลยนะเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันสี่ทั้งนั้นแล้วนะครับมัน สี่เปอร์เซ็นต์ กว่านะซึ่งกูรูหลายๆท่านนะครับในเมืองไทยนะมองอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยคือทะลุสี่ไปเลยนะครับนะนั่นหมายความว่าดอลลาร์จะครองโลกกระดาษจะครองโลกครับต้องดูต่อว่าณตอนนี้เป็นแบบนี้มันจะจริงไม่จริงไม่รู้นะฮะทองคำซิทองคำทองคำทองคำเมื่อวานนี้นะทองคำนะทองคำเมื่อวานนี้ปิดลบนะฮะปิดลบ หนึ่งจุดเจ็ด เจ็ดศูนย์ ดอลลาร์นะครับเห็นดอลลาร์แข็ง bond yield พุ่งขึ้นสู่ตลาดเรื่องนี้แหละครับเรื่องเดิมเฟดเนี่ยจะปรับอัตราดอกเบี้ยต่อไปเรื่องเดียวกันครับก็นักลงทุนนะครับจับตาการประชุมธนาคารกลางเฟดวันนี้ ตีสองของวันพฤหัสนะครับว่าจะพูดยังไงบ้างสัญญาทองคำส่งมอบลดลง เจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ดอลลาร์หรือ ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง ดอลลาร์ต่อออนซ์ส่วนอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสิบปีนะครับอันนี้มองให้สิบปีนะพุ่งขึ้นแตะ สามจุดเก้าห้า สามจุดเก้าห้า นะเมื่อคืนนี้นะครับซึ่งเป็นระดับสูงสุดตั้งแต่สิบพฤศจิกายนสองห้าหกห้า สามเดือนนะครับดอลลาร์แข็งค่าด้วย นะก็กดดันทองคำตามระเบียบนะครับทองคำนะก็ยังลูกผีลูกคนอยู่นะครับทองคำนะอยู่ในกรอบอยู่แหละนะส่วนน้ำมันครับ วันเฟดขึ้นดอกเบี้ยฉุด demand คือถ้าเฟดขึ้นเดินขึ้นน้ำมันจะขึ้นยากมากครับจะขึ้นยากมากอย่างที่ผมบอกว่าตัวหนึ่งที่น้ำมันจะขึ้นได้นะครับคือจีนตลาดน้ำมันสัญญาน้ำมันดิบนะครับ ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันอังคารเนื่องจากนักลงทุนกังวลเรื่องการปรับอัตราดอกเบี้ยของรัฐบาลกลางสหรัฐเฟดส่งผลกระทบต่อแนวโน้มเศรษฐกิจและความต้องการการใช้น้ำมันเหมือนเดิม ดับเบิลยู ที ไอ ส่งมอบลดลง สิบแปด เซนต์หรือ ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งหก ดอลลาร์ต่อบาร์เรลส่วนเบรนท์ ส่งมอบลดลง หนึ่งจุดศูนย์สอง ดอลลาร์หรือ หนึ่งจุดสองหนึ่ง เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ แปดสิบสามจุดศูนย์ห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลสัญญา น้ำมันดิบนะครับ ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ดิ่ง สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากเจ้าหน้าที่หลายหลายหลายคนของเฟดนะครับก็แก๊งคุณลุงแหละนะไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับตัวแสบๆทั้งนั้นฮะไม่ค่อยเป็นมิตรกับทองคำแล้วก็ น้ำมันสักเท่าไหร่นะครับ มีคนหนึ่งน่าสนใจนายเจมส์บูลาร์ดนะจำชื่อนี้ไว้ดีนะครับประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์นะฮะที่กล่าวว่าเขาไม่ปฏิเสธความเป็นไปได้ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดห้าศูนย์ ในการประชุมเดือนมีนาคมนี้ดูมันพูดครับนะฮะดูท่านผู้นี้เขาพูดนะฮะ ศูนย์จุดห้าศูนย์ แล้วแบบมาจิ๊ดคนเดียวนะออกตัวแรงคนเดียวเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดเฟด คุณลุงปรับ ศูนย์จุดห้าศูนย์ จริงนะโอ้โหนะฮะเป็นเรื่องเลยนะครับ นะ คุณวลาดิเมียร์นะครับเซอร์นอฟนะนักวิเคราะห์จากบริษัท เอฟ เอ็กซ์ เอ็ม Price นะกล่าวว่าบริษัทไหนไม่รู้นะฮะนักลงทุนวิตกกังวลว่าการที่เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากเกินไปและเป็นเวลานานเกินขึ้น อาจส่งผลกระทบต่อการต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจและความต้องการการใช้น้ำมันแน่นอนครับส่งผลอยู่แล้วนะข้อมูลล่าสุดนะครับของ Fed Watch Tool เนี่ยของ ซี เอ็ม อี ซี เอ็ม อี Group เนี่ย ก็คาดว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยการประชุมมีนาพฤษภามิถุนาครั้งละ ศูนย์จุดสองห้า คือแบบซอฟต์ๆนะครับสู่ ห้าจุดสองห้า หรือ ห้า ห้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ อ่านักลงทุนนะครับจับตาการเปิดเผยสต็อกน้ำมันดิบ ของสถาบันปิโตรเลียมอเมริกา เอ พี ไอ ในวันพุธวันนี้ด้วยนะครับและข้อมูลจากสำนักงานสารสนเทศนะครับด้านพลังงานรัฐบาลสหรัฐ อี ไอ เอ นะซึ่งมีกำหนดเปิดเผยในวันพฤหัสด้วยก็คือมีแทบทุกสัปดาห์ครับนะ ก็น้ำมันครับยังขึ้นยากยังขึ้นยากครับยังขึ้นยากเพราะฉะนั้นต้องเล่นลักษณะของไซด์เวย์ไปเงี้ยไปเรื่อยๆ นะสำหรับน้ำมันนะครับตัวที่ทำน้ำมันขึ้นได้มีโอกาสนะครับก็คือจีน จีนจะต้องลุกเร้ามากกว่านี้นะครับอันนี้ยังน้อยอยู่นะครับแต่ก็แค่ว่ามีข่าวว่าโอเคแหละเขาจะเปิดประเทศแหละนู่นนี่นั่นนะครับ จีนจะต้องสนับสนุนทางเศรษฐกิจเยอะกว่านี้นะครับเพราะว่าเงินเฟ้อของจีนยังน้อยมากส่วน cryptocurrentcy อ่านะครับสีฟ้าสวยงามเลยนะสีฟ้าสวยงามเลยนะครับสำหรับ cryptocurrentcy นะครับล่าสุดเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน นะครับจากที่ สองหมื่นห้าพัน ดีๆนะฮะโดนทุบมาเหลือ สองหมื่นสี่พัน นะจะโดนทุบต่ออีกหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็ยังแดงทั้งกระดานหลังจากที่ตัวเลขทางเศรษฐกิจอ่าเมื่อวานนี้อย่างที่พี่ซานต้า ซานต้าบอกนะฮะ Flash Service นะ pmi เมื่อวานนี้ตัวเดียวเลยโดนทุบปุ้งเลยนะครับสำหรับ cryptocurrentcy มาดูละเอียดลึกๆกันหน่อยนะคริปโตนิดนิดนึงนิดนึงนะ cryptocurrentcy นะเอ่อเขาบอกว่าตบกันก้ามตบกันข้ามคืนเลยนะฮะ cryptocurrentcy นะครับอย่างที่ผมบอกครับ อยู่ดีๆนะครับทุบกลับมา สองหมื่นสี่พัน ซะงั้นนะ ไป สองหมื่นห้าพัน เนี่ยประมาณ สองสาม รอบแล้วนะอ่าไปสัมผัสตรงนั้นนะครับภาพรวมตลาด cryptocurrentcy นะครับเช้าวันนี้คือเช้าเมื่อวานของเมื่อวานนะเมื่อวานนะครับยังคนกระจัดกระจาย Market Cap ร่วมปรับลดลงเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐส่วนปริมาณการซื้อขายเพิ่มขึ้น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ หกจุดศูนย์สี่ หมื่นล้าน แตะแตะนะครับ หกจุดสี่ หกจุดศูนย์สี่ หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานี่คือคือของเมื่อวานนี้นะ หลังจากที่ Bitcoin นะครับขึ้นไปทำจุดสูงสุดในรอบ หก เดือนที่ สองหมื่นห้าพันสองร้อย กว่าๆนะแล้วก็เคลื่อนไหวตรงนั้นน่ะในพื้นที่ สองหมื่นสี่พัน ก่อนจะไต่ระดับลงไปยืน สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน อีก ในเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็กลับมาที่ที่ สองหมื่นสี่พัน อีกในวันนี้นะก็คือยังติดต้านอยู่ครับยังอยู่ในกรอบแคบๆยังทุบๆก็ยังทุบไม่แรงนะยังอยู่ สองหมื่นสี่พัน ก็ยังมีโอกาสที่จะ พุ่งทะลุ สองหมื่นห้าพัน ได้เช่นกันอ่าครับก็ต้องดูกันต่อนะครับทำไม cryptocurrentcy เป็นอย่างนี้อยู่ ก็เรื่องเดิมเหมือนกันครับก็ยังโดนนโยบายทางการเงินกดดันอยู่ทำให้ยังไปไม่ชัดแต่เขาวิ่งมาขนาดนี้ได้นี่เขาเก่งแล้วนะเพราะนั้นนะครับถ้ามันลงมาอีกรอบนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับวันนั้นนะผมจะถามเลยว่า ใครแบ่งเงินมาซื้อ cryptocurrentcy แล้วหรือยังนะครับและผมจะจะได้แบบว่าทำรายการคริปโตได้อย่างสนุกนะครับโหทำคริปโตแต่ไม่มีใครถือคริปโตเลยไม่รู้จะทำทำไมนะฮะ <laughs> ไม่รู้จะทำทำไมนะครับเพราะว่าเรามาลงมาลงมือมามาลงมือทำมานานแล้วไงแล้วมันเห็นผลแล้วไงครับมันเห็นประสิทธิภาพของมันแล้วไงว่าแม่งใช่จริงๆทำให้เรารู้สึกว่า เทคนิคเนี่ยเราไม่ต้องอะไรกับมันมากครับมันดียอดเยี่ยมอยู่แล้วนะเราไม่ต้องอะไรกับมันมากมายโอเคนะครับสรุปแล้วนะ cryptocurrentcy นะเรามาดูในส่วนของตารางข่าววันนี้หน่อยนะครับ ตารางข่าววันนี้นี่นิวซีแลนด์นะฮะ rate ปรับอัตราดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดสองห้า ป่ะวะ ไอ้ ศูนย์จุดห้าศูนย์ เลย ศูนย์จุดห้าศูนย์ เลยนะครับนะนิวซีแลนด์ ผลเป็นไงบ้างไม่รู้ไหนดูโฉบดูหน่อยสิอ่านิวซีแลนด์ปรับแล้วก็ยัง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  ยังไม่ยังไม่ค่อยวิ่งอะไรเท่าไหร่นะ สำหรับนิวซีแลนด์นะวันนี้ของ ยู เอส ดี พักบ้างนะแต่มันจะไม่พักตอนตีสองครับคุณลุงกล่าวนะครับนะตีสองนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยของ ยู เอส ดี เนี่ยจะโล่งเลยนะมีแค่ช่วงเช้าของนิวซีแลนด์แค่นั้นเองนะครับนอกนั้นนี่ก็จะยาวเลยนะครับมีกลุ่ม จี ยี่สิบ Meeting ด้วยนะก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับโอเคตารางข่าวเศรษฐกิจมีเท่านี้นะฮะ มีประเด็นสำคัญคือตอนตีสองตีสองวันนี้โอเคครับวันนี้พี่มาผิดพลาดประการใดนะครับก็ขออภัยพี่ๆ trader ทุกท่านด้วยนะครับ มิได้มีเจตนานะครับใดๆทั้งสิ้นนะครับมาร่วมสุขมาแชร์ข้อมูลกันนะครับในทุกๆเช้านะครับแล้วขอขอบคุณมากจริงๆนะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับ บ๊ายบายครับและเดี๋ยวเราเจอกันนะครับวันนี้ห้องคอร์สเจอกันเหมือนเดิมอัปเดตประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบนาทีนะครับมาดูคลิปย้อนหลังได้นะครับกับการอัปเดตพอร์ต beta หนึ่ง beta สองนะครับส่วน Morning Talking นะครับเราเจอกันทุกวันอยู่แล้วนะครับช่วงประมาณเก้าโมงนะครับถึงประมาณ สิบโมงนะครับเหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับเพจ Elitefuns ด้วยนะครับใครกดไลค์กดแชร์นะครับขอให้ได้กำไรทุกๆวันนะครับใครไม่กดไลค์ไม่กดแชร์นะครับขอให้ขาดทุนทุกๆวัน <laughs> โอเคครับพูดเล่นครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับทุกคนครับเจอกันครับวันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ